5 เรื่องที่ต้องรู้ถ้าไม่อยากพลาดสนามสอบเตรียมอุดมนะครับ สนามสอบโรงเรียนเตรียมเนี่ยเป็นสนามสอบที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของการสอบเข้าม.4 ในประเทศไทยอยู่แล้ว ในวันสอบเนี่ยน้องๆจะได้เจอกับเพื่อนๆที่มาสอบกับเราเนี่ยหมื่นกว่าคนเลยนะครับ และด้วยจำนวนคนที่เยอะขนาดนี้นะครับสนามสอบจะเป็นที่อื่นไปไม่ได้เลย นอกจาก Impact เมืองทองธานีนั่นเองนะครับ และในวันนี้ก่อนจะไปถึงวันสอบจริง พี่มี 5 เรื่องเน้นๆที่น้องต้องรู้ ถ้าไม่อยากพลาดในวันสอบครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องการเดินทางน้องๆเชื่อไหมครับว่าในวันสอบจริงเนี่ยใน Impact เนี่ยนะครับรถติดมากแบบมากกอไก่ล้านตัวเลยน้องลองนึกภาพดิครับคนเป็นจำนวนหมื่นกว่าคนเนี่ยเดินทางในเช้าวันนั้นพร้อมๆกัน ถ้าน้องคนไหนไม่อยากฝ่าฟันรถติดแบบนั้นนะครับวันนี้พี่ก๊อฟมีทางเลือกเสนออีก2ทางเลือกนะครับ1ก็คือถ้าน้องคนไหนที่บ้านไกลมากๆอาจจะพิจารณาเลือกที่พักที่ใกล้ๆ Impact ก็ได้นะครับเช้าวันนั้นอาจจะเดินไปสอบได้เลย หรือ2ก็คือในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่วิ่งเข้าไปถึง Impact แล้ว อันนี้ก็จะสามารถย่นระยะเวลาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ คำแนะนำของพี่ก๊อฟก็คือในวันสอบจริงเนี่ยน้องๆควรจะถึงหน้า Impact เนี่ยไม่เกิน 7 โมงเช้านะครับเพราะว่า 7 โมงครึ่งเนี่ยกรรมการจะเริ่มเรียกให้น้องเนี่ยตั้งแถวเพื่อเดินเข้าห้องสอบแล้วครับ เรื่องที่2นะครับก็คือของที่ต้องเตรียมไปในวันสอบ checklist ตามพี่ก๊อฟให้ดีเลยนะครับ สิ่งแรกเลยอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ2อย่าง1คือบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงด้วยนะครับ2ก็คือบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบ2อย่างเนี้ยย้ำเลยว่าลืมไม่ได้เลยนะครับถ้าลืมนี่วุ่นวายแบบมหาศาลมโหฬารเลยครับต่อมาเรื่องอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับสิ่งที่เขาประกาศให้เอาเข้าไปได้แน่ๆนะครับ1ก็คือดินสอดำ 2B อันนี้แนะนำว่าน้องเตรียมไปหลายๆแท่งเลยนะครับเหลาไปให้เรียบร้อยแบบพร้อมฝนเลยจะได้รวดเร็วนะครับต่อมาคือปากกาน้ำเงินนะครับอันนี้เอาไว้ใช้เขียนและยางลบดินสออันนี้เลือกที่มันเป็นคุณภาพดีๆนะครับจะได้ลบได้สะอาดๆพวกนี้คืออุปกรณ์การสอบนะครับต่อมาอันนี้ไม่น่าเชื่อเสื้อกันหนาวครับบอกเลยว่าสนามสอบ Impact เนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าแอร์หนาวมากระดับขั้วโลกได้เลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ด้วยนะครับถึงแม้จะไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันหนาวแล้วน้องไม่มีนี่โอ้โหลำบากเหมือนกันเนาะ และอันต่อมาก็คือนาฬิกานะครับนาฬิกานี่ก็สำคัญมากๆนะครับนาฬิกาที่กรรมการอนุญาตให้เข้าห้องสอบได้จะต้องเป็นนาฬิกาแบบเข็มเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนาฬิกาดิจิตอลหรือว่าสมาร์ทวอชแบบต่างๆเอาเข้าห้องสอบไม่ได้นะครับรวมไปถึงโทรศัพท์มือถือด้วยก็เอาเข้าห้องสอบไม่ได้นะครับ ส่วนน้องไหนที่เดินทางไปคนเดียวนะครับแบบคุณพ่อแม่ไม่ได้ไปส่งนะครับไม่ต้องกังวลใจไปนะครับเขาจะมีจุดรับฝากของอยู่ที่หน้าห้องสอบอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเรื่องที่3นะครับเรามาดูที่ตัวข้อสอบกันบ้างข้อสอบโรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยจะแตกต่างจากโรงเรียนอื่นนะครับก็คือเขาจะแจกข้อสอบให้น้องเนี่ยเป็นชุดๆนะครับโดยทุกคนเนี่ยจะสอบทั้งหมด2ชุดนะครับแตกต่างกันตามแผนการเรียนที่น้องเลือกเข้าสอบนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเลือกสอบแผนการเรียนวิทย์คณิตหรือว่าภาษาคณิต ข้อสอบชุดที่1เนี่ยจะเหมือนกันนะครับก็คือน้องจะสอบวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็สังคมในชุดแรก ถ้าได้ข้อสอบชุดนี้มาแล้วนะครับคำแนะนำของพี่คือให้น้องทำภาษาไทยกับสังคมก่อนโดยทำให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อให้เหลือเวลามากๆมาทำวิชาคณิตศาสตร์ต่อ แล้วหลังจากสอบชุดแรกเสร็จแล้วนะครับเขาจะเบรกให้น้อง 30 นาที แต่ไม่ให้ออกนอกห้องสอบนะครับ กรรมการก็จะแจกเป็น snack box ที่ประกอบด้วยขนมแล้วก็เครื่องดื่มให้น้องนั่งทานกันนะครับ 30 นาที แล้วก็สอบฉบับที่ 2 ต่อไปครับ ต่อมาเรื่องที่ 4 นะครับ อันนี้พี่ก๊อฟก็แนะนำเลยสำคัญมากๆ ก่อนเข้าห้องสอบอยากให้น้องๆเนี่ยนัดแนะจุดนัดพบหลังจากสอบเสร็จกับคุณพ่อคุณแม่ให้ดีนะครับ เพราะในวันนั้นน่ะน้องลองนึกภาพ โทรศัพท์มือถือก็เอาเข้าห้องสอบไม่ได้ แล้วหลังจากสอบเสร็จคนหมื่นกว่าคนออกนอกห้องสอบพร้อมกันบรรยากาศมันจะโกลาหลมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำพี่คือนัดแนะกับคุณพ่อคุณแม่ให้ดีเลยว่าสอบเสร็จแล้วจะเจอกันที่จุดไหนเอาแบบเป๊ะๆเลยนะครับ และข้อที่ 5 นะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ เรื่องการเตรียมสภาพร่างกายและจิตใจให้พร้อมก่อนวันสอบนะครับ เรื่องนี้บอกให้เลยว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ สิ่งแรกที่พี่ก๊อฟอยากจะแนะนำก็คือช่วง 2-3 วันก่อนสอบนะครับ อยากให้น้องปรับตัวเรื่องการนอนกับการตื่นก่อนเลย เพราะวันสอบจริงเนี่ยทุกคนจะต้องตื่นเช้ามากๆ บางคนอาจจะไม่ถนัดในการตื่นเช้าก็แนะนำว่าจะต้องฝึกนิดนึง ก็คือเริ่มฝึกจากการนอนให้เร็วแล้วก็ตื่นให้เช้าสัก 2-3 วันก่อนสอบนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราปรับตัววันสอบจะได้เฟรชอย่างเต็มที่นะครับ คำแนะนำต่อมาก็คือก่อนวันสอบนะครับวันสุดท้ายเนี่ยพี่ก๊อฟแนะนำให้น้องหักโหมมากในคืนวันนั้น เพราะว่าบางทีสมองน้องจะล้าและบางทีมันเครียดอาจจะนอนไม่หลับได้ แนะนำให้ผ่อนคลายทำใจให้สบายๆอาจจะทบทวนแบบผ่านๆเล็กน้อยแล้วก็รีบเข้านอนนะครับเพื่อให้เช้าวันสอบจริง สมองเราจะได้เฟรชและสดใสพร้อมลุยกับข้อสอบยากๆวันนั้นได้อย่างเต็มที่ครับ และใครที่จะไปสอบเตรียมในปีนี้นะครับอย่าลืมมาเจอกับพี่ก๊อฟและพี่ๆ V Tutor ได้ที่ Impact ในวันสอบจริงนะครับเช้าวันนั้นพวกพี่จะไปส่งพลังให้น้องๆแบบเต็มที่เลยก่อนเข้าห้องสอบนะครับ และอย่าลืมมาดูคลิปติวนะครับที่พวกพี่เตรียมให้น้องๆนะครับบอกเลยว่าปีนี้เตรียมให้เป็นซีรีส์ยาวเลยนะครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดพี่คัดมาให้เนื้อเน้นๆเลยนะครับรับรองว่าน้องๆดูแล้วเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในวันสอบจริงได้อย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกันที่ Impact นะครับ